เรื่องนี้ไปดูสามีภรรยากับความลงตัวที่คู่ควร
ดิฉันเกื้อปยาลิสันเทียเป็นพยาบาลวิชาชีพในช่วงบ่ายทำงานอยู่นะผู้ชายขับรถปาดหน้าเข้ามาที่ทำงาน
นายคนนี้กำลังขับรถไปทำงานด้วยอารมณ์หงุดหงิดมาเพราะเมียทำเรื่องวุ่นวายให้ต้องจัดการแต่เช้าเลยครับกว่าจะเสร็จออกมาได้เนี่ยจะสายแล้วเนี่ย
โอ้ยจะไปทำงานสายไหมเนี่ยเมียก็ไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ไม่หยุดไม่หย่อนแต่เช้าเลยอุ้ยกว่าจะหมดเรื่องหมดราวอุ้ยจะไปทำงานทันไหมเนี่ยอุ้ยสายแล้วสายแล้วจะทันไหมวะอุ้ยอุ้ย
เอาเอา นั่นโอ้โห เอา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  เออเอาวุ่นวาย
โอ้ยเมียโทรมาอีกแล้วก็หมดเรื่องแล้วนี่
เมียโทรมาโอ้ยโอ้ยโทรมาอีกแล้ว
เออ ว่าไงเธอ
ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยอะไร
อะไร
โอ๊ยก็ฉันอาบน้ำเสร็จอ่ะ ฉันว่าจะทาโรลออนอ่ะ ดันไปหยิบกาวยูฮูมาทาสองจักรแล้เลยเนี่ยแก
ว้ายเอากาวมาทาจักรแล้ก็ติดเป็นเป็ดปีกหักเลยดิโอ้โหบ้าบอทำไปได้ไงเนี่ย
โอ๊ย จะทำยังไงดีเนี่ยฮะจะฉันจะทำยังไงดี
โอ้
โอ้ยเต่าถุยเอ้ยแค่นี้ก็เป็นเรื่องจนได้ไม่ดูตามาตาเรือเลย
ย เอา
มีต้องด่า จะถามว่าทำยังไงเนี่ยฮะ
แกก็ไปอาบน้ำใหม่สิ
อาบน้ำใหม่แล้วมันจะหายเหรอ
ไม่หายก็ไปตายซะไม่ดูตามาตาเรือเลยเวลาหยิบจับอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีเข้าใจไหมเข้าใจไหมคำว่าสติอะสติอะฮะมีไหมสติอะโอ้ยนี่ฉันด่าแกนะจนฉันร้อนไปหมดแล้วเดี๋ยวฉันหาน้ำแร่มาฉีดก่อนโอ้โห
โอ้ยยุ่งนักโอ้ ให้ตายแล้วคนเราต้องมีสติ เออร้อนแล้วร้อนแล้วเออฉีดน้ำแร่หน่อยวะ ไม่ใช่น้ำแร่นะมันน้ำมันนวด เฮ้ย
ร้อนร้อน
บ้าไปแล้วโอ้
เฮ้ยแกรออะไร
ย
หยิบผิดได้เอาน้ำมันนวดมาฉีดหน้าตัวเองได้เอาน้ำมันนวดมาฉีดหน้าตัวเอง
โอ้ยแสบแสบแสบ
โอ้โอ้ยแสบแสบโอ้ย
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยร้อนโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยร้อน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 เฮ้ยที่นี่
โอ้ย แกเพิ่งบอกให้เขามีสติดีว่าโอ้ยตาจะบอดเอานะเนี่ยโอ้โหแสบยันก้านสมองเลยโอ้ยยังไงยังไงโอ้แสบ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 ตา
มองไม่เห็นพอ พอพอพอช่วยด้วยพอ
เออพอกันเลยผัวเมียคู่นี้บอกเลยนะเหมาะกันมาก
ช่วยอะไร
แม้ช่างเหมาะเจาะ ช่างเป็นอะไรที่เหมาะเจาะ ไม่ต้องหาไม่ต้องซอกไม่ต้องเจาะมาถูกเปถูกเปาะละเหมาะเจาะจร
นี่ฉันด่าแกนะจนฉันร้อนไปหมดแล้วเดี๋ยวฉันหาน้ำแร่มาฉีดก่อนโอ้โห
ิ งๆ
หยิบผิดได้เอาน้ำมันนวดมาฉีดหน้าตัวเองได้เอาน้ำมันนวดมาฉีดหน้าตัวเอง โอ้โอ้ยแสบแสบ
ตาแดงเลยค่ะวิ่งมาหน้าตาตื่นเล่าว่าจะหยิบขวดน้ำแร่สเปรย์ที่พ่นหน้าเผอิญไปหยิบผิดเป็นขวดสเปรย์การปวดเมื่อยพ่นเข้าไปเต็มหน้าทั้งแสบทั้งร้อนก็เลยแวะเข้ามาที่เนี่ยครับ
คุณสองคนนี้ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมนะ สมน้ำหน้าเนี่ยแหละ
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการเจ้าของเรื่องน้ำมันนวดฉีดหน้า
คดีนี้ไปดูเรื่องนี้น่าสงสัยที่เข้าตาโดนใจคุณตำรวจ
ผมร้อยตำรวจตรีสุริยาวงศ์บารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกครามขณะออกตรวจวัยรุ่นผู้ชายจับผู้หญิงนั่งบนเก้าอี้และลาก
คุณตำรวจออกตรวจอยู่ก็เจอนี่เข้า เห็นผู้หญิงสะง้อสะแงะมาเลยเฮ้ยผู้หญิงป่วยหรือบาดเจ็บอะไรอะเอาเร็ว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 ช่วยเร็วเดี๋ยวผู้หญิงแย่แล้ว
เฮ้ยทำไรทำไรทำไรอะ
อะทำไรอะ
ทำไร เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรเออไม่ได้ทำอะไรครับพี่เฮ้ยพวกคุณเข็นผู้หญิงมาอย่างนี้ได้ไงแล้วเบื่อเขาเป็นอะไรไปเดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเอง
เออ ช่วยเร็วช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวผู้หญิงแย่โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเร็วๆครับ
ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องเฮ้ยมันอันตรายเนี่ยคุณคุณคุณครับ
เฮ้ยให้ตำรวจเขาช่วยดิเขารู้เรื่องมากกว่าให้เขาช่วยดิช่วยเร็วพี่ตำรวจช่วยเร็วโอ้ยอ้วกอ้วกเลยวะไอ้โอ้ยเหม็นหึงเลยกินเหล้าเหม็นหึงเฮ้ยเมานี่หว่า
ลุกลุกเฮ้ยน้องน้อง อะไรเนี่ยก็ผมบอกพี่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอะไรโอ้โหนี่พี่มันอกหักเฉยๆแล้วมันไม่มีสติมันกินไปพร่ำเพ้อไปก็เลยพามันไปส่งห้อง
เอาก๊อกสองมาเลยโธ่ โอ้ยเซ็งเลยนะพี่ตำรวจนะโดนเต็มเต็มเออโชคร้ายจริงๆนึกว่าป่วยโรคร้ายพี่ตำรวจเป็นตำรวจอยู่ดีๆกลายเป็นกระโถนให้เจ๊แกอ้วกใส่ซะอย่างนั้นโชคร้ายจริงๆ
โอ้ย คุณคุณคุณครับ คุณคุณลุกลุกเฮ้ยน้องครับ
ฟ้าดินได้ลิขิตมาจากไหนให้มนุษย์ให้มนุษย์ตั้งมากมายอยู่ดีๆต้องมาโชคร้ายเจ็บแทบตายปวดแทบตายใครก็ทำเจ็บแทบตายปวดแทบตายใครวะทำ ใครทำวะเนี่ย
พอดีผู้หญิงอกหักแล้วเอาเหล้าไปนั่งกินแล้วดื่มเมาไม่รู้เรื่องเลยจับผู้หญิงเข็นออกมาทั้งเก้าอี้อุ้มใส่เก้าอี้แล้วก็ลากลากกลับบ้าน
เลอะเทอะขนาดนี้คุณตำรวจออกเวรเลย ไม่ใช่เวรธรรมดานะ เวรกรรมเนี่ยแหละ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุริยาวงศ์บารองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องเอาคนเมาใส่เก้าอี้
คดีนี้ไปดูเรื่องเดือดร้อนที่คุณตำรวจต้องช่วยด่วน
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกณรงค์บุญธรรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ยังที่เกิดเหตุซอยเล็กๆเข้าไปนะครับ
คุณตำรวจออกตรวจก็เจอนี่เข้า เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร อะไรอะไรอะไร มีอะไร
หนูโดนกระชากกระเป๋าไปแล้วค่ะคุณตำรวจ
เหรอแล้วคนร้ายไปทางไหน
ฮะ
มันไปทางโน้นนะคะ
เอาเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ฮะไปค่ะ
ฮะผู้หญิงโดนกระชากกระเป๋าเอาช่วยเลยเหตุเพิ่งเกิดตามจับเลยครับตามจับเลยเร็วเร็วเร็วทันไหมทันไหม
รถ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีไหม
เฮ้ยคุณตำรวจทางนี้ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่อยู่โอ้ย
จอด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 แถวนี้แหละคุณตำรวจจอดจอ
มันหนีไปแล้วไงฮะโอ้ยโจรกระชากกระเป๋ามันไปถึงไหนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฟาวทั้งนั้นแหละครับ
เอาคุณทางนี้ก็ไม่มีผมว่าคุณไปแจ้งความที่โรงพักก่อนดีกว่า
เออแจ้งความเลย
มา
อะอะไรอะไรป้าเขากำลังยุ่ง
ตำรวจมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พอดีน้องเขาโดนกระชากกระเป๋าครับจะพาไปแจ้งความที่โรงพัก
โอ้โดนกระชากกระเป๋าเฮ้ยก็ต้องมาที่นี่เลยมามามา
ฮะฮะ ป้ารู้จักบ้านคนร้ายเหรอ
โอ้ยเปล่าเปล่าเปล่านี่นะแต่ถ้าโดนชากกระเป๋านะต้องรีบมาที่นี่เลยเร็วเร็วไปเร็ว
อะไรป้าเฮ้ยมันอะไรอะฮะไปไหน
ป้า
นี่เลยศาลพระภูมิเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้สิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้ เออเขายิ่งรีบๆอยู่
นี่ป้าน้องเขาจะรีบไปแจ้งความนี่จะมานั่งขออะไรเนี่ยไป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 เร็ว
อุ้ยคุณตำรวจคะ
อะไร
ขอสักหน่อยก็ดีค่ะ
เอาเอาเอานี่ก็เชื่อเอา
ขอสักหน่อยก็ดีค่ะ
โอ้โหนี่คุณก็เป็นไปกับเขาเนี่ย
โอ้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่คะคุณตำรวจ
ขอเลยอีหนูขออะไรขอเลยลูก
สาธุขอให้หนูเจอโจรที่มันกระชากกระเป๋าหนูไปด้วยเถิดขอให้หนูได้ของของหนูคืนด้วยเถิด
เสียเวลาไหมเนี่ย
โอ้ยนี่คุณ
เออ
นี่นี่รีบไปแจ้งความเถอะ
เฮ้ย
ใช่ป่านนี้มันไปไหนแล้วเนี่ย
เขามัวขออย่างเงี้ย มันจะเจอได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจนั่นไงนั่นไงนั่นไอ้คนที่มันกระชากกระเป๋า
อะไรอะไร
เฮ้ยเดินอยู่นี่เลยตะเถนหกตกกระไดได้ด้วยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หนูไปอะ จริงเจอแล้วคุณตำรวจรีบไปจับมันเร็วๆเร็ว
ขอปุ๊บได้รับด้วยศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย นี่เอ็งกระชากกระเป๋าเขาอะทำไมอยู่ที่นี่ไม่หนีไปที่อื่น
ก็ผมซ่อนตัวอยู่ตั้งนานก็คิดว่าไปกันหมดแล้วอยู่น้ำผมก็เลยออกมาซื้อน้ำโดนจับได้ไงวะ
นี่เป็นไงล่ะศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะสาธุ
สาธุ
ฮะ
อย่างนี้ป่ะเอออะไรอะ
อ่ะ อ่ะเอาสาธุเอาเหรอเหรอหลบอยู่ดีๆออกมากินน้ำซะตอนนี้ก็ซะได้โอ้ยคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีจริงในโลกนะเนี่ยเหลือเชื่อเลย
หน้า
กระชากกระเป๋าหนูไปด้วยเถิดขอให้หนูได้ของของหนู
โอ้โห อะไรกันนี่
ตำรวจนั่นไงนั่นไงนั่นไอ้คนที่มันกระชากกระเป๋าหนูไปอะคุณตำรวจ
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆ
จริงเจอแล้วคุณตำรวจรีบไปจับมันเร็วๆเร็ว
คนแขน standing เป็นจริงได้ไง โอ้เป็นไปได้ไงวันนี้
ฮะ
ไหว้เจ้าที่เพื่อขอให้ดลบันดาลได้เจอผู้ต้องหาสักพักหนึ่งแหละครับบอกได้ไงได้ไงผู้ต้องหาที่วิ่งราวกระเป๋าไปได้เข้าไปทำการจับกุมผู้ต้องหาให้การสารภาพเสียงอ่อยว่าวิ่งมาไปหลบอยู่ต้องนานแล้วนึกว่าตำรวจกับผู้เสียหายไปทางอื่นกันเลยออกมาซื้อน้ำไม่คิดว่าผู้เสียหายกับตำรวจจะอยู่นานขนาดนี้
ศาลพระภูมิศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้คุณตำรวจเฝ้าดีๆนะคืนนี้หายแน่
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกณรงค์บุญธรรมข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องขอเจ้าที่ช่วยจับคนร้าย